สวัสดีค่ะ พบกับ njoy News Update ข่าวบันเทิงทุกต้นชั่วโมงนะคะ กับดิฉันปิยาลมมาตยาบุญค่ะ ถือว่าเป็นพระเอกที่ทางช่องกำลังเตรียมดันสุดฤทธิ์นะคะสำหรับหนุ่มโป๊ปธนวันค่ะ ความหล่อเข้าตาแบบนี้ก็เลยทำให้มีข่าวกับสาวๆเยอะแยะมากมายนะคะ อย่างล่าสุดค่ะกับสาวเนยซินยอริต้านะคะ หนุ่มโป๊ปเขาก็ได้ออกมาย้ำนักย้ำหนาแล้วนะคะ ว่าไม่เคยรู้จักกัน ไม่เคยเจอกันนะคะ เจอกันครั้งเดียวที่งานปิดกล้องละครก็เท่านั้น ทางด้านสาวเนยนะคะ เขาก็เลยได้ออกมาพูดบ้างค่ะว่า เคยเจอกันนะคะ แล้วก็เคยแลกเบอร์กัน แล้วก็มีนัดเจอกันด้วย แต่ว่าไม่ได้ไปตามนัดก็เท่านั้นเองค่ะ แต่ถามว่าโกรธไหมนะคะ ที่หนุ่มคนนี้ออกมาบอกว่าไม่รู้จัก สาวเนยเขาก็บอกค่ะว่าไม่ได้โกรธนะคะ เคยคุยกันแค่อาทิตย์เดียวเองเขาคงจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เอ๊ยังไงนะคู่นี้ ยังไงก็รีบออกมาเคลียร์กันหน่อยนะคะ หนุ่มโป๊ปสาวเนยคนจะได้หายข้องใจค่ะ กลับมาพบกับ njoy News Update ข่าวบันเทิงได้ใหม่ในต้นชั่วโมงหน้า ดิฉันปิยาลมมาตยาบุญรายงานค่ะ